ค่ะในช่วงนี้นะคะจะเข้าสู่ปีใหม่เนาะหลายจังหวัดก็เตรียมที่จะมีการจัดงานกันนะคะซึ่งในคืนของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ละจังหวัดก็จะได้มีการจัดกิจกรรมนะคะสวดมนต์ข้ามปีเพื่อรับความเป็นสิริมงคลในขณะนี้ก็มีพิธีนะคะเชิญไฟพระฤกษ์และก็น้ำพระพุทธมนต์ประธานสมเด็จพระสังฆราชเพื่อใส่ประกอบพิธีจุดเทียนนะคะสวดมนต์ข้ามปีแล้วค่ะโดยที่จังหวัดมุกดาหารนะคะพระราชรัตนโมลีค่ะเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
พร้อมกับพระสุทธิสารโสพลนะคะเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารฝ่ายธรรมยุตร่วมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเชิญไฟพระฤกษ์และกน้ำพระพุทธมนต์ประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแด่เจ้าคณะอำเภอของจังหวัดมุกดาหารเพื่อใส่จุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปีเสริมสร้างมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็มีนายพรชัยพุทธซ้อนนายอำเภอเมืองมุกดาหารหัวหน้าส่วนราชการและกับพุทธศาสนิกชนนะคะเข้าร่วมในพิธีที่ศาลาการประเรียนวัดศรีบุญเรืองตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารทั้งนี้นะคะจังหวัดมุกดาหารก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสร้างมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และก็กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอาเซียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่วัดเกษมสุขตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ
ขณะที่บริเวณนะครับวัดศรีบุญเรืองอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับนายกิตติคุณบุตรคุณนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับเชิญไฟพระฤกษ์และกะน้ำพระพุทธมนต์ประธานนะครับจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเสริมสิริมงคลทั่วไทยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปีอันเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะครับให้แก่พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมในพิธีและก็เป็นการเสริมสิริมงคลยิ่งนะครับผมในการต้อนรับศักราชใหม่โดยภายในงานนี่ก็มีพระราชปีชามุนีนะครับเจ้าคณะจังหวัดเลยเป็นเจ้าอาวาสนะครับของวัดศรีบุญเรืองอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนี่แหละครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำนะครับ ต้องบอกว่าพระราชปีชามุนีนะครับเจ้าคณะจังหวัดเลยเพิ่นก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำสวดมนต์ไหว้พระนะครับและก็ถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระรูปของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับจากนั้นครับเพิ่นก็ได้นำเทียนชนวนต่อไฟพระฤกษ์ประธานนะครับและก็จุดตะเกียงของวัดที่มาร่วมในพิธีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีเชิญตะเกียงไป ต่อๆนะครับต่อไปเพื่อประธานแล้วก็ว่างหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสกลมหาสังฆปรินายกและกะเชิญนามพระพุทธมนต์ประธานตามลำดับนั่นเองนะครับ